ขนมอันนี้นะ นี่นะ เราก็มาแกะกันเลย แม่จะแต่งตัวไปไหน รู้แล้วเด้อ เก็บอร่อยป่ะเนี่ย
อร่อย อันไหน อันนั้นอะ ไม่ได้ อันนั้นไม่เคยกิน อันนั้นกูกินกันหมดแหละ
มาค่ะ แล้วอร่อยไหม
มันไม่ได้บอก
นี่ค่ะ
เดี๋ยวที่
อร่อยนะ เป็นพุทรา เหมือนกันพุทรานั่นแหละเก็บ ผักอบกรอบอะ
แม่เอารถเก่งไปรับไปกันด้วย
ถือว่าอร่อยนะ ต่อไปเดี๋ยว นี่เดี๋ยวให้ดูข้างในกัน โอ้ ไปมารีวิวอันนี้นะ
ผิดด้าน
ถูกแล้ว เว้ยหน้าปลอม แกะกันเลยค่ะ
อันนี้อร่อยมากอะ
คือมันเป็นพุทราแต่อร่อยนะก็ชิมได้ เนี่ยค่ะเฮ้ย
อร่อยมาก
หอมมาก ขอเคี้ยวก่อนนะแป๊บนึง <laughs> อะไรคะอะไร
มึงทำอะไรตั้งแต่ กินไปห้าอัน
นี่ทุกคนแกะแล้ว นี่นะ เราขอชิมนะ อร่อยมาก อร่อยเหมือนเราเลย อร่อยปะเก็บ
อร่อย
เอานะทุกคน ไม่เกี่ยวอะไรหรอ นี่นะ นี่อยากกินมาก ขอเช้าก่อนนะ คนต่อไปก็คืออันนี้นะ แกะก่อน ขอแกะก่อนนะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็แบบ กดไลค์กดเก็บเอาไปลง YouTube ดีป่ะ กูไม่ช่องแล้ว
แกะให้หน่อย
ทุกคนแอบแกะยากนิดนึงนะถือว่าแกะไม่เป็นก็
เปิดอยู่
เฮ้ยได้แล้ว ฟิลเตอร์หลุดเมื่อกี้นะ ขออภัย อะไรอ่ะ นี่ทุกคนอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
แล้วแกะให้หน่อยเหมือนนมอัดเม็ดอะ แต่เคี้ยวได้
กลิ่นแปลกๆนะ
กูเคย
ก็จะอันนี้ก็เป็นรสอะไรคะน้องเกฟ เป็นรสอะไรคะ เป็นรสอะไร
แล้วฟิลเตอร์จะปลอมเลยขนาดเนี้ย
เนี่ยแหละ กดยัง เกฟมันเปียกๆวะ เก็บไม่ได้ เอาฟันกัดไปแล้วตอนแรกนี่ทุกคนได้แล้ว
อันนี้หอมอันนี้หอม
แล้วเห็นน้ำลายเลยเก็บจะอ้วก เฮ้ย
เลยอ่ะ
นี่ทุกคนเป็นอะไรคะน้อง
มันนมอัดเม็ด
ชิมกันเลย
เปรี้ยวปะ
อันนี้ไม่ค่อยอร่อยนะไม่ค่อยชอบ ขออภัยนะทุกคน ทุกคนกินไปแล้วเปรี้ยวอ่ะ เกมมันบูดหรืออะไร
เปรี้ยวอยู่แล้ว
ใช่เหรอเกม
เอาเลยไม่เอาของคุณยังเปรี้ยวเลย
นะ ทุกคนขอบายนะ เรามากินอันนี้กันต่อ
อันนี้
อะไรอ่ะ
อันนี้อร่อยมาก
มากินอันนี้กันมันคืออะไรอ่ะ
ขนมปัง
นี่นะแกะเลย
ใช่แล้ว ของกูมันเละอ่ะ
ของกูก็เละ
อันนี้กันไม่ค่อยเละ
ทำไมเพื่อนให้เยอะจังเพื่อนไปบินไปต่างประเทศมา ฮะ
ไม่รู้
ทุกคนอันนี้ผู้มีสปอนเซอร์เข้านะคะ ไม่ใช่ดิ มีอะไรมีผู้ใหญ่ใจดีมาทุกคนว้าว
มีรสชาติเขียวด้วยแต่กูกินหมดแหละ
เก็บพัดลมแบตหมด นี่ทุกคน อร่อยปะ เก็บอร่อยปะ ไม่ชอบอ่ะ
อร่อยปะ หมาไม่ชอบเที่ยวเลย
โอ๊ยเผลอเลย นี่คน อันนี้ก็อร่อยนะ
จริงๆอร่อยกว่า
อ่านคลิปทันด้วยเมื่อกี้ ทุกคนจะขอปิดคลิปก่อนเก็บ ขอขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปจบ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมกดคอมเมนต์ด้วยกดกระดิ่งจริงๆด้วยนะ ทุกคนเราขอออกมาเตือนนะเพราะว่าเมื่อกี้เรากินอ้าปากไม่หุบปากแล้วขออภัยด้วยแล้วเราก็เผลอเลยแล้วเราก็ขออภัยด้วย
ไม่มีมารยาท
ทุกคนอย่าเอาคลิปนี้ไปเผยแพร่นะ เพราะเดี๋ยวเราจะเผยแพร่เอง
ต้องมีใครไปเผ็ดแล้วกัน มึงเป็นแบบอดประเทศอะ
ทุกคน ถ้าคลิปนี้ คนคุยเรามาดู เราขออภัยด้วย เธอจะเลิกคุยกับเราไหม
เลิก
ทุกคนดูดิ
บอกไม่อยากเริ่มมันคงจะการทะเลาะกัน ไม่อยากเริ่ม